สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมมีรถคันใหม่มานำเสนออีกแล้วนะครับ นั่นก็คือ Hilux Revo คันนี้นะครับที่หลายคนเนี่ยรอคอยอยู่เป็นรุ่น Z Edition นะครับ ตัวเตี้ยนั่นเองนะครับ ในตระกูลของรถ Hilux Revo ปี 2021 นะครับ มีการอัปเกรด โอ้โหนี่ฮะ เห็นชัดเลยใช่ไหมฮะ เดี๋ยวให้ดูรอบๆคันกันไปก่อน ตัวนี้เป็นรุ่น 2.4 mid นะฮะ เกียร์ธรรมดา Smart Cab นะฮะ เดี๋ยวผมให้ดูรอบๆคันนะครับ เพื่อนๆก็สังเกตดูว่ามันมีอะไรที่เปลี่ยนแปลงไปบ้างนะครับ กับเจ้าตัว Z Edition 2.4 mid นะฮะ ตัวกลางนั่นเองนะฮะ แต่ว่าตัวเตี้ยเนี่ยมันไม่มีตัว High นะครับ ก็เท่ากับว่ารุ่นนี้เนี่ยเป็นรุ่นท็อปสุดของ Hilux Revo Z Edition แล้วนะฮะ นี่ ให้ดูรอบๆคันกันไปก่อนนะครับ คันนี้เป็นสีขาว Super White นะครับ สีขาว Super White เนี่ยปกติราคามันจะถูกกว่าสีอื่นอยู่ 7,000 บาทนะครับ อย่างเช่นคันนี้นะครับ ราคาตั้งขายอยู่ที่ 688,000 บาท แสดงว่าสีอื่นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสีเทาดำ สีบรอนซ์เงิน สีดำอะไรพวกนี้ฮะ ก็ราคาอยู่ที่ 695,000 บาทนะฮะ นี่ ดูด้านหน้านี่เหมือนกับตัว Prerunner เลยนะฮะ แต่ว่าดูแล้วค่อนข้างเตี้ยนะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมจะซูมให้ดูฮะ พาไปดูใกล้ๆว่ามันมีอุปกรณ์อะไรที่อัปเกรดมากเนี่ยฮะในกระจังหน้าเป็นแบบโครเมียมนะฮะ ตรงนี้ก็มีการทำสีมานะฮะ ตรงกระจังหน้าเนี่ยไม่ใช่สีแบบพลาสติก ABS ธรรมดานะครับ มีการทำสีเป็นแบบสีเมทัลลิกมานะฮะ เป็นสีเทา สีเทาดำ นี่ ไฟหน้า LED projector แบบ bi-beam นะฮะ ไฟตัดหมอก น่าจะให้ลูกค้ามาติดตั้งเพิ่มนะฮะ ก็ไม่แพงครับ ไฟตัดหมอก LED นะฮะ ของ Toyota เลย ยางที่ให้มาเป็นของ Bridgestone นะฮะ นี่ ให้ดูแบบใกล้ๆเลยนะครับ เพื่อนๆที่อยู่บ้านก็ ถ้าอยากจะดูรถคันหนึ่งก็เข้ามาดูในช่องผมนะครับ ก็พยายามที่จะหารายละเอียดทุกส่วนของตัวรถให้เพื่อนๆได้ชมกันนะฮะ เนี่ย เข้าไปเจาะลึกดูใกล้ๆกันเลยครับ Z Edition เนี่ยสติกเกอร์ก็ยังรูปแบบดีไซน์แบบเดิมๆนะฮะ คันนี้นะครับจะมีการตีโป่งซุ้มล้อ นี่เห็นไหมฮะ ถ้าเทียบกับจากด้านข้างมองไกลๆนะฮะ ซุ้มล้อจะนูนขึ้นมาอย่างนี้นะฮะ เนี่ยจะนูนขึ้นมาทั้งด้านหน้าด้านหลังนะฮะ จะตีโป่งไว้รองรับลูกค้าสามารถไปปรับเปลี่ยนล้อแม็กขนาดใหญ่ๆได้นะฮะ มาพร้อมกับไฟท้ายแบบ LED Light Guiding นะฮะ นี่เหมือนกับตัวยกสูงเลยใช่ไหมฮะ ให้ดูใต้ท้องรถนิดนึง ตัวเตี้ยเนี่ยแหนบมันจะอยู่ด้านล่างของเพลาท้ายนะฮะ แต่ว่าตัวสูง Prerunner เนี่ยแหนบจะวางอยู่ด้านบนนะฮะ เนี่ยมือจับฝาท้ายก็เคลือบอลูมิเนียมมานะฮะ นี่ เปิดฝาท้ายให้ดูนะครับ เป็น Smart Cab นะครับ ก็สามารถบรรทุกของได้เยอะพอสมควรนะฮะ นี่คือรถลงมาจากเทรลเลอร์ใหม่ๆเลยนะฮะ ก็ประมาณนี้ครับ มาจากโรงงานก็จะไม่มีการติดตั้ง liner มาจากโรงงานนะฮะ ก็ต้องถ้าลูกค้าจะติดตั้งก็ติดตั้งที่ dealer นะฮะ นี่คือกุญแจของเจ้ารถคันนี้นะครับ มีมาให้ 3 ดอก เป็นรีโมท 2 ดอกแบบ jackknife key นะฮะ นี่ รีโมท เนี่ยกดตรงนี้นะครับ ก็เด้งออกมาเลยอย่างนี้นะฮะ มีปุ่ม 2 ปุ่มครับ ปุ่มล็อกกับปุ่มปลดล็อกนี่ ถ้าปุ่มปลดล็อกเนี่ย เวลาเรากดไปจะมีสัญญาณกระพริบตรงที่ไฟเลี้ยวตรงกระจกมองข้างนะฮะ2 ครั้ง แต่เวลาล็อกเนี่ยมันจะกระพริบครั้งเดียว เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในภายในห้องโดยสารกันหน่อยแล้วกันนะฮะ นี่ เปิดประตูออกมานะเอากุญแจเสียบไปก่อนนะฮะ เปิดด้าน Smart Cab นี่คือรถเดิมๆมาจากโรงงานก็จะประมาณนี้นะฮะ ภายในห้องโดยสารนี่ก็ถือว่ากว้างพอสมควรนะครับ เบาะที่ให้มาเนี่ยสามารถปรับสูงต่ำได้นะฮะ ปรับด้วยมือนะฮะ วัสดุที่หุ้มมาก็เป็นแบบผ้า รถ Hilux Revo ทุกรุ่นนะครับ โดยเฉพาะด้านปีกข้างของเบาะที่นั่งเนี่ยจะนูนขึ้นมาพอสมควรนะครับทำให้โอบรับ ผู้ขับขี่หรือว่าผู้โดยสารด้านข้างได้เป็นอย่างดีเลยนะฮะ เดี๋ยวผมลองขึ้นไปนั่งดู รถตัวเตี้ยนี่ขึ้นสบายนะฮะเนี่ยไม่ต้องมีบันได แผงควบคุมกระจกมองข้างนะฮะเป็นระบบไฟฟ้า แต่คันนี้ไม่มีตัวพับกระจกไฟฟ้ามาให้ด้วยนะฮะ ถ้าจะพับนี่ก็จะต้องระบบอัตโนมือแล้วนะฮะ นี่พวงมาลัย multifunction แบบ full option เลยนะฮะ แบบหุ้มหนังมาด้วยนะเนี่ย เดี๋ยวผมจะสตาร์ทเครื่องให้ดูแล้วกันนะฮะ จัดตำแหน่งก่อนนี่ เปิดสวิตช์ขึ้นมานี่ฮะ ถือว่า ตรงรุ่นนะฮะหน้าจอที่ออกมา ไม่สตาร์ทดีกว่าอันนี้ เป็น หน้าจอ MID นะฮะแล้วก็หน้าจอตรงกลางเนี่ยขนาด8 นิ้วระบบสัมผัสนะครับรองรับ Apple CarPlay Bluetooth อะไรได้หมดนะฮะ ตรงนี้เป็นที่เสียบ USB นะฮะ เนี่ยหน้าจอมันจะ slope ลง ล่างนิดนึงนะครับมันจะแตกต่างจากตัว Mid ที่เป็นกระบะ Prerunner ที่หน้าจอนี้จะยกขึ้นมาสูงนิดนึงนะครับ นี่คือปุ่มควบคุมเครื่องเสียงปุ่มรับโทรศัพท์วางโทรศัพท์อะไรพวกนี้ฮะ พวงมาลัยหุ้มหนังเนี่ย งานเนี้ยบมากนะครับ พวงมาลัยหุ้มหนัง แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นที่ปรับ เครื่องปรับอากาศภายในห้องโดยสารนะครับ ไฟ ไล่ฝ้าด้านหลัง ตรงนี้ power outlet 2 จุดนะครับ 12 โวลต์ หัวเกียร์ก็หุ้มหนังมาด้วยนะครับ เป็นแบบ 6 เกียร์นะครับ เดินหน้า 6 เกียร์ ถอยหลัง 1 เกียร์ เกียร์ถอยหลังอยู่ซ้ายสุด พร้อมกับโหมด Eco Power Mode นะครับ ให้ลูกค้าได้ลองเล่นดูนะฮะ นี่คอนโซลก็ดีไซน์ก็จะเหมือนตั้งแต่รุ่นแรกๆมานะฮะ แต่ว่ามันก็จะแตกต่างจาก ด้วยออปชันนะครับที่ปรับขึ้นมา ภายในเก๊ะเก็บของด้านบนก็ต่อช่องแอร์เข้ามาเป็น cool box นะฮะ ตัวนี้เป็นคู่มือที่มากับตัวรถนะฮะ เปิดเข้ามาเก๊ะตรงนี้ก็จะมีคู่มืออยู่ 2 เล่มนะครับ สีฟ้านี่คือคู่มือการใช้งานหน้าจอมัลติมีเดียนะครับ หน้าจอขนาด 8 นิ้ว ตรงกลางเนี่ยถ้าใครว่างๆก็ลองเปิดอ่านดูแล้วกันนะฮะ แต่ว่ามันใช้งานไม่ยากครับ ลองกดๆไปเหมือนโทรศัพท์นี่แหละฮะ ตรงนี้เป็นคู่มือของตัวรถนะฮะ นี่ ถ้าเกิดไฟสัญญาณเตือนอะไรต่างๆเนี่ยฮะ มันจะบอก ในเล่มนี้ ถ้าเพื่อนๆเปิดเข้าไปอ่านหมดนะฮะ ก็จะทราบถึง ตัวรถเป็นอย่างดีเลยนะไม่ว่าจะเป็นสัญญาณเตือนอุปกรณ์ต่างๆนี่จะเพียบพร้อมนะครับ บนเพดานภายในห้องโดยสารนะฮะก็จะทำมาเป็นสีเทานะฮะเนี่ยเก๊ะใส่แว่นตาก็มาให้ ครบนะครับฝั่งคน ผู้โดยสารด้านข้างก็จะมีกระจกมาให้ด้วยในแผ่นบังแดดนะฮะข้างบน ส่วนฝั่งคนขับเนี่ยไม่มีกระจกนะฮะแต่ว่ามันมีที่เสียบนามบัตรหรือว่าที่ซ่อนเงินเมียนั่นเองนะฮะ นี่ไฟ กลางห้องเก๋งนะฮะก็มีที่จับด้วยนะฮะนี่คือโดยรวมของเจ้ารถคันนี้นะครับ Z Edition ปี 2021 นะครับที่มีการอัปเกรดขึ้นมาพอสมควรนะครับกับราคาที่ไม่ได้ขึ้นมาเยอะแยะมากมายเลยนะฮะนี่เก๊ะกลางก็หุ้มมาด้วยวัสดุผ้านะครับ เบรกมือนะฮะยังเป็นแบบอัตโนมืออยู่นะฮะ นี่ ราคาไม่ถึง 700,000 บาท แต่ว่าได้ ออปชันมาค่อนข้างครบเลยทีเดียวนะครับ ดูด้านหลังหน่อยแล้วกันนี่เดี๋ยวผมเลื่อนเบาะไปข้างหน้า ตรงเบาะเนี่ยฮะก็ ใต้เบาะก็จะมีแม่แรงตรงนี้เป็นแม่แรงนะฮะแล้วก็อีกฝั่งหนึ่ง ก็จะเป็นชุดอุปกรณ์เครื่องมือนะครับสำหรับmaintenance รถเบื้องต้นนะฮะ โดยวันที่ออกรถอาจจะมี เบาะแคปนะครับแถมมาให้แล้วครับรถคันนี้มาพร้อมกับลำโพง4ตำแหน่งนะครับด้านแคปด้านหลังแล้วก็ด้านหน้าอีก2นะฮะเป็น4ตำแหน่ง นี่คือโดยรวมนะครับของเจ้า Hilux Revo Z Edition ปี 2021 นะครับรุ่น Mid นี่ 2.4 Mid นะครับราคาคันนี้ 88,000 บาทนะครับ ถ้าสีอื่นก็ตกอยู่ที่ 695,000 บาทนะครับ เพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์มาได้นะครับ ผมว่ามันสวยเลยทีเดียวครับสำหรับรถตัวเตี้ยที่ใส่ไฟหน้าโปรเจคเตอร์แบบนี้นะครับสำหรับวันนี้นะครับผมฝากไว้หน่อยแล้วกันนะครับ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งอะไรก็กดไปเถอะฮะให้ช่องผมด้วยแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ผมลาไปก่อนแล้วฮะสวัสดีครับ